สวัสดีครับมหาพัฒน์ครับคนใต้ตัวดำ ตอนนี้พามาชมนกเขาใหญ่นะครับ ผมย้ายพามา ใส่คอกผสม ที่ใหม่แล้วครับย้ายมาจากที่เดิม ย้ายมาสี่ลงมาลงคอกใหม่สี่อันนะครับ คู่นี้ครับคู่นี้เป็นตัวผู้สามกุกป่า นะครับตัวผู้เนี่ยสามกุกป่า ตัวนั้นครับตัวนั้นสามกุกป่าตัวนี้ตัวเมีย นี่4 ถึง 5 กุก นะครับก็มาผสมที่นี่ นี่ได้หลายรุ่นหลายคอกแล้วนะครับลูกออกมาก็3 กุก ถึง4 กุกนะครับ แล้วก็มีคูอ่างให้ด้วยนะครับเพราะว่า ตัวเมียเนี่ยมันจะติดคูอ่างด้วยนะครับ นี่ก็เอามาลงรังลงกรงใหม่นะครับ แล้วก็คู่ที่สองนี่เป็นแฟนซี ตัวนี้ตัวเมียก็4 ถึง 5 กุก ส่วนตัวผู้นั้นเป็นแฟนซีสีขาว นะครับ1 ถึง 2 กุกนี่เป็นนกเก่าผมตัวนี้ นะครับลูกออกมาก็2 กุกมี4 กุกมี5 กุกมีนะครับ ก็ส่วนมากจะออกมาเป็นด่าง นะครับคู่นี้ก็นำมาผสมด้วย นะครับ อีกคู่หนึ่งครับคู่นี้เป็น หลิวครับ ตัวเมียตัวนู้นนะครับตัวเมียตัวนั้นเป็นหลิวตัน ส่วนตัวผู้นี่เป็น1 กุก เป็น1 กุกป่าแท้นะครับลูกยังไม่เคยออกลูกมาเลยนะครับเพิ่งจับคู่ ผมว่าลูกน่าจะออกมาหลิวเพราะว่าอาจจะติดตัวเมีย หรือ อย่างไรเสียก็น่าจะ เป็นหลิวเฟื่อง หรือหลิวแกไหมนะครับนี่ตัวผู้ตัวโตเลยนะครับตัวโตเป็นนกต่อด้วย นะครับ เอาฝึกสายต่อดินไว้แล้วตัวนี้นะครับก็นำมาผสมใหม่ ตัวนี้ไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ครับก็คือตัวผู้นี่1 กุกต่อดินสายกองเต็งของครูชวน นะครับในคลิปก่อนผมก็ลงไปแล้วแล้วก็ตัวเมียนี่เป็น มาเลนะครับ ตัวเมียนี่เป็นนกมาเลจากสากลแท้ๆเลยที่ก็ไม่ค่อยง่ายนั่นแหละครับ ได้มาแล้วน้องชายของผมก็ให้มาแล้วก็ให้ผมเอามา ผสมนะครับ ชุดนี้จะไว้ทำเป็นนกต่อดินครับ นะครับผสมกันนะครับก็ใส่อาหารให้กินเหมือนกัน นะครับทุกกรงเลย นะครับมีอยู่4กรงด้วยกันนะครับผมก็ให้กินอาหารมี ข้าวฟ่างลาย น้ำสะอาดสะอาดน้ำนี่ต้องเปลี่ยนทุกวัน แล้วก็ข้าวเปลือก นะครับข้าวเปลือกเม็ดสั้นหรือข้าวเปลือกเม็ดมะเขือ แล้วก็มีอาหารลูกไก่อาหารลูกไก่นี่ก็ให้กิน สุดท้ายก็ทราย นะครับบางทีก็ทรายทะเล นะครับใส่ให้กินแล้วก็นี่เพิ่งมาใส่เมื่อวานครับเพิ่งเอามาย้ายมาลง ใหม่เมื่อวานนะครับอย่าลืมติดตามดูนะครับเดี๋ยวออกลูกหรือว่าเริ่มไข่แล้วก็จะ ลงคลิปให้ชมกันนะครับเราคนรักนกครับ เราชอบก็ทำตามที่ชอบนะครับ ขอบคุณมากครับที่สำหรับติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวอย่าลืมชมคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ